ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับก็สามารถเฉือนชนะด้วย หนึ่ง สกอร์ครับหนึ่งประตูเดียวของอเบริชีเอเซ่ครับนะฮะทำให้อาร์เซนอลคว้า สาม คะแนนที่พวกเขาต้องการนั่นเองครับหลังเกมนะครับอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลากหลายประเด็นนะครับมีทั้งเรื่องของประตูชนะด้วยนะครับแล้วก็ออปต้าก็ยกให้อาร์เซนอลเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ Premierleague นะครับกูรูหลายท่านก็บอกแบบนั้นด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลครับเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยครับชวนคุยกันหน่อยนะครับในเก่งหลังเกมครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับและคลิปนี้ครับเก่งหลังเกมนะฮะแม่ไม่อยากจะโม้นะครับเก่งโม้ไม่ใช่เก่งทายว่าอาร์เซนอลจะชนะ หนึ่งศูนย์ เป็นไง perfect score เลยปะโทนะครับมาเก็บรายละเอียดกันหน่อยครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับและอาร์เซนอลก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับชนะ ผู้มาเยือนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูเดียวจากเอเบริชีเอเซ่นะครับนักเตะเก่าของพาเลซนั่นแหละนะครับโอ้แล้วก็มีความโรแมนติกครับคือฤดูกาลที่แล้วที่มาเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมเนี่ยคริสตัลพาเลซเนี่ยมาเสมออาร์เซนอลด้วย สองสอง นะวันนั้นน่ะเอเซ่ก็ยิงนะครับแล้วก็กระโดดยิงท่าเดียวกันมุมเดียวกันเป๊ะๆนะครับแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนเสื้อครับจากเสื้อสีเหลืองของคริสตัลพาเลซเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นเสื้อสีแดงของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้สวมหมายเลขสิบเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักก็แล้วกันนะสำหรับ moment ของนักฟุตบอลคนหนึ่งนะที่เคยเล่นให้กับทีมหนึ่งวันนี้เล่นอีกทีมหนึ่งก็ตั้งใจเล่นบอลเต็มที่นะแล้วเขาก็รักษาท่าทีในการแสดงความดีใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ออกหน้าออกตาจนทำให้แฟนบอลทีมเก่าหมั่นไส้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาค่อยๆไล่เรียงกันก็แล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับ ฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้ตามสุภาพได้เลยนะครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้หนาวหรือเปล่าอากาศดีไหมทุกคนนะฮะ <laughs> มามาเริ่มต้นที่ line up กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าบ้านอาร์เซนอลมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดรายานะครับกองหลัง สี่ คนครับชุดนี้ถือว่าลงตัวสุดๆครับโจเดนทิมเบอร์ยืนขวาครับซ้ายเป็นริคาโดคาราฟิออลี่ครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับกาเบรียลมากันเยสครับผ่านความฟิตเฉยเลยนะครับแล้วก็ลงมาเป็นตัวจริงจับคู่กับวิลเลียมซาลิบาครับที่ดูจะไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับส่วนกองกลางครับนำทัพมาโดยมาตินซูบิเมนดี้ครับแล้วก็มีเดแคนไรส์ครับแล้วก็ ฮีโร่ของทีมวันนี้ครับ เอเบริชีเอเซ่ครับวันนี้เป็น playmaker แทนมาตินโอเดกาดนะครับแล้วก็แนวรุกครับใช้ทางด้าน เลียนโดทอสซาคือยืนเป็นซ้ายนะครับขวาเป็น บูคาโยซาก้าส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าวิกตอร์เยเคเรสครับอาร์เซนอลนี่ก็ถือว่า มีโปรแกรมเริ่มจะชุบแล้วนะครับเริ่มมี สาม วัน สี่ วันเตะทีแล้วนะครับเช่นเดียวกับทีมเยือนครับคริสตัลพาเลซก็โปรแกรมแน่นเหมือนกันช่วงนี้ครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นดีนแฮนเดอร์สันครับกองหลัง สาม คนครับกับปีตันทีมของเขาครับมาร์คเกอีครับยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายนะครับตรงกลางเป็นลาครัวนะครับวันนี้เล่นโคตรดีครับ เยอเคเลสกูอยู่ไหนมึงอยู่ที่นั่นตลอดเลยนะครับแล้วก็คริสริชาร์ดยืนอีกหนึ่งคนนะครับทางฝั่งขวานะสามเซนเตอร์นะวิงแบ็กฝั่งซ้ายไทริสมิเชลขวาเป็นดานิเอลมุนยอสครับแล้วก็คู่กองกลางตัวรับเป็นไดจิคามาดะจับคู่กับอดัมวอร์ตัน แนวรุกของเขานะครับสามประสานแดนบนครับอิชไมลาซาครับเป็นตัวทำเกมทางฝั่งขวาครับเช่นเดียวกับทางพีโน่นะครับพีโน่นี่ยืนเป็นเยื้องๆซ้ายนิดๆนะครับส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าของพวกเขาเป็นชองฟิลิปมาเตต้าครับเริ่มเกมมาครับเป็นอาร์เซนอลที่ดูดีกว่านะครับพยายามครองบอลแล้วก็บุกเข้าใส่ทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนะครับตามฟอร์มเลยนะแต่ครับแต่ครับพาเลซสวนมาแต่ละดอกบอกเลยว่าใจสั่นครับนะฮะโดยเฉพาะครึ่งเวลาแรกเนี่ยครับพวกเขามีโอกาสยิงถึงสามครั้งนะขณะที่อาร์เซนอลเนี่ย ได้แต่ป้อไปป้อมาแป้ไปแป้มาครับไม่มีโอกาสยิงนะครับจนแล้วจนรอดอาร์เซนอลอาร์เซนอลมามีโอกาสยิงครั้งแรกจากเลียนโดทอสซานะครับก็ รับบอลจากฝั่งซ้ายเนี่ยแหละครับปรับพยายามปรับแต่งนะฮะแล้วก็ยิงแต่ว่าก็ไปตรงตัวดีนแฮนเดอร์สันนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมาได้ประตูจากจังหวะ ลูก set piece อีกแล้วลูกตั้งเตะอีกแล้วครับอาร์เซนอลได้ฟรีคิกครับแล้วก็เป็นเดคแคนไรส์นะครับเยื้องๆมาทางฝั่งขวาหน่อยนะนะครับแล้วก็เด่นเป็นเดคแคนไรส์ครับเปิดฟรีคิกเข้าไปด้านในนะไปเสาสองนะครับเพื่อนก็หม่งตั้งกลับมาพัวนะครับแล้วก็เป็นอาเบริชีเอเซ่ครับสลับเท้ายิงอย่างงามครับพัวเข้าไปให้นะครับยิงประตูทีมเก่าแล้วก็ไม่ลืมทำท่าดีใจของเขานะครับก็เป็นประตูชัยเลยนะครับประตูเดียวของเกมนี้เลยนะครับอาร์เซนอลก็ชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครึ่งเวลาหลังอาร์เซนอลเล่นได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับพยายามที่จะปรับแท็กติกเปลี่ยนเรื่องนู่นนั่นนู่นนะครับแล้วก็พยายามจะบวกประตูที่สองก็เกือบได้ด้วยนะครับมีจังหวะที่ยิงอัดยิงซ้ำใส่ ดีนแฮนเดอร์สันอยู่หลายทีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้นะครับสุดท้ายจบด้วยสกอร์นี้เลย หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าในรายละเอียดของเกมเนี่ยช่วงโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมเนี่ย บอกงี้เลยเป็นเกมที่อึดอัดมากๆสำหรับอาร์เซนอลนะคือมันมันเสียวนะครับมันเสียวจะโดนตีเสมอนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็อยากได้ประตูเพิ่มแล้วมันก็ไม่ได้สักทีนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับอาร์เตต้าเลือกที่จะใช้อินคาบิเย่นะครับมาเล่นเกมรับใส่เลยเลือกที่จะใช้ไมลูอิสเคลลี่มาแพ็ครับนะครับมีอยู่บางห่วงช่วงเวลาในช่วงท้ายเกมเนี่ยยืนเป็นห้ากองหลังเลยนะนะครับเพื่อที่จะเรียกว่าเน้นที่จะได้สามคะแนนนะครับมี มีจังหวะท้ายๆอันหนึ่งไงเยเคเรสมันได้บอลมาแล้วจะพยายามสวนกลับใช่ป่ะแล้วมันก็เลี้ยงอยู่คนเดียวอ่ะแล้วเสร็จปั๊บมันจ่ายไปทางขวาเว้ยคือไม่คือจ่ายดีด้วยนะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ว่างด้วยนะแต่เพื่อนไม่เติมแล้วนะครับก็คือแบบมอบแล้วอ่ะนะครับไม่ไม่เอาไม่เอาประตูเพิ่มแล้วอ่ะรักษาสกอร์แล้วนะครับและสุดท้ายก็ทำได้จริงๆด้วยนะครับทำให้อาร์เซนอลได้สามคะแนนนะครับเล่นมาเก้านัดมียี่สิบสองแต้มนะครับรั้งจ่าฝูงนะครับนำอันดับสองบอลบอลบอลมัดเหรอเนี่ยอันดับสองบอลมัดครับนะฮะสิบแปดคะแนนนะครับแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ เมื่อคืนชนะท่วมท้นครับขึ้นมาอยู่อันดับสามเฉยเลยนะครับสิบเจ็ดคะแนนเช่นเดียวกับซันเดอร์แลนด์นะครับจริงๆนะห้วงเวลาที่อาร์เซนอลก่อนเล่นเนี่ยซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับสองด้วยนะโอ้โหใครจะไปเชื่อนะครับแล้วก็ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอันดับห้านะครับแล้วก็คะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหส่วนหงแดงลิเวอร์พูลครับไปอันดับเจ็ดเลยนะครับโอ้โหนะแต่ว่าก็เป็นช่วงต้นฤดูกาลนะครับมันยังวัดอะไรไม่ได้มากมายนะครับไปดูหลังเกมกันหน่อยครับว่าแต่ละผู้แต่ละนางแต่ละคนว่าอย่างไรบ้างมีสถิติอะไรเกิดขึ้นในเกมนี้บ้างนะครับผมพาไปดูบทสัมภาษณ์มิเกลอาร์เตต้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะค่อยคุยเรื่องของสถิติที่เกิดขึ้นนะครับอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลากหลายประเด็นครับเขาบอกว่า ผมเพิ่งบอกนักเตะไปว่าเราอาจให้ค่าชัยชนะนัดนี้มากกว่าชัยชนะในเกมไหนๆในฤดูกาลเลยเพราะเรารู้ดีว่ามันเป็นเกมที่ยากมากๆนะครับหลังจากเราต้องลงเล่นในทุกสามวันอย่างที่ผมบอกนะตอนนี้โปรแกรมอาร์เซนอลเริ่มที่จะชุกแล้วนั่นเองนะครับเรายังมีโอกาสสำคัญจากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในหลายคู่ในสุดสัปดาห์นี้คือก่อนเกมเนี่ยนะครับหลายคู่ คือเราเล่นวันอาทิตย์เนาะไอ้วันเสาร์ก็เตะกันบุ้มบั้มบุ้มบั้มเนี่ยอาร์เซนอลก็จะรู้ผลแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายเกมเนี่ยมันก็เป็นใจให้อาร์เซนอล ถ้าชนะมันจะนำห่างนะครับซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกไปนะอาร์เซนอลนำห่างลิเวอร์พูลนำห่างแมนซิตี้ระดับเจ็ดแต้มหกแต้มแบบนี้เลยนะครับเ เราต้องเจอทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในช่วงหลังนะครับพวกเขาทำให้คู่แข่งเล่นยากจะทำให้เราหงุดหงิดได้ง่ายครับถ้าเราหลุดโฟกัสแม้แต่นิดเดียวพวกเขาจะลงโทษเราทันทีนั่นเองนะครับ คือช่วงหลังคริสตัลพาเลซแพ้ยากนะครับนี่คือการพ่ายแพ้ในลีกนัดที่สองเท่านั้นเองนะครับพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่เหนียวมากในฤดูกาลนี้นะครับ พวกเราทำได้ดีมากในการรักษาความนิ่งเล่นตามเกมของเรานะครับครึ่งแรกเราติดติดขัดขัดนิดหน่อยนะแต่ก็พยายามหาทางยิงประตูจนได้ส่วนครึ่งหลังเราบุกได้ดีขึ้นไหลลื่นมากขึ้นแต่เมื่อสกอร์นำอยู่แค่ หนึ่งศูนย์ เรารู้ว่าเราต้องอดทนเพราะการเก็บคลีนชีทสำคัญมากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ทำได้ด้วยนะแล้วเก็บคลีนชีทจริงๆนะครับ ความยากในครึ่งแรกนะครับที่ทำให้ที่พาเลซสร้างให้เราเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนักข่าวถามนะครับ อาร์เตต้าบอกว่าต้องยกเครดิตให้คริสตัลพาเลซเลยครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะพยายามทำอะไร พวกเขาก็ปรับตามได้หมดนะครับ แผนของพวกเขามันแน่นมาก ไม่หลงไปกับลูกล่อลูกชนของเรานะครับ ไม่ไล่ pressing พร่ำเพรื่อนะครับ ถ้าไม่จำเป็นตัวริมเส้น สองคน แนวรับเล่นได้ดุดันมากนะครับ ก็คือไอ้มูนยอสกับทาริมิเชลเล่นดีจริงๆนะ ดักจังหวะดักเกมได้ตลอดเลยนะครับ มีหลาย ๆ จังหวะเกือบพังเหมือนกันอาร์เซนอลนะครับ ดีที่พวกเราเอาตัวรอดกันมาได้นะครับ ด้วยเกมรับที่แข็งแกร่งนะครับอ่ะ พวกเขาทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่น้อยทำพอพวกเขาแย่งบอลได้เนี่ยพวกเขาจะมีศูนย์กลางอย่างมาเตต้าและมีตัววิ่งริมเส้นอีก สองคน ซึ่งคุณต้องมีวินัยมากๆ เพราะถ้าหลุดแม้แต่นิดเดียววิงแบ็กของพวกเขาก็พร้อมที่จะลงโทษทันทีนะครับคุณจะถูกเจาะได้ง่ายนะครับ เเราต้องนิ่งแล้วก็ฉวยโอกาสเข้าทำให้ตรงจังหวะนะครับ เพราะว่าโอกาสมีไม่เยอะนะครับ open play จริงๆง่อยมากเลยนะครับอาร์เซนอลนี่พูดตรงๆเลยนะนะครับแต่ว่าได้มามาได้จากลูกตั้งเตะนี่แหละนะครับจังหวะลุ้นต่างๆนานาเลยนะ แล้วก็พูดถึงแฟนบอลในสนามครับนะฮะมีหลายจังหวะที่ผมรู้สึกว่าแฟนบอลมีส่วนร่วมนะครับอย่างตอนที่ริชชี่ก็คือริคาโดคาราฟิโอลี่นะล้มตัวเข้าสกัดนะจูเลียนก็เหมือนกันก็คือจูเลียนทิมเบอร์นะนะหรือแม้กระทั่งวิกตอร์นะครับวิกตอร์เยเคเรสเนี่ยนะครับ ไล่ทุกจังหวะไล่ทุกบอลอย่างไม่หยุดแฟนบอลส่งเสียงให้พวกเรานะครับมันทำให้เราฮึกเหิมอันนี้เรื่องจริงนะครับผมบอกเลยนะเวลาเล่นแล้วมันมีคนเชียร์โอ้โหมัน ใจมันจะมาพลังมันเยอะขึ้นนะครับผมรู้สึกได้เลยครับว่าแฟนบอลเล่นเกมนี้ไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับมันสร้างความแตกต่างอย่างมากขอบคุณมากๆจริงๆครับนะฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้เดี๋ยวพี่ไปส่งเสียงเชียร์เนาะ <laughs> แล้วก็บอกว่าเรื่องของการเปลี่ยนบูกาโยซาก้านะเขาบอกว่าซาก้าป่วยครับแล้วก็แทบจะไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยเราเลยไม่รู้ว่าเขาพร้อมมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่เขาก็พยายามที่จะลงเล่นให้ได้ในเกมนี้นะครับคุณหมอของเราก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีมากในการช่วยให้เขาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเขาฝืนเล่นได้ไม่กี่นาทีแต่ยิ่งเกมยืดเยื้อออกไปเขายิ่งล้าและมีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเราเลยไม่อยากเสี่ยงก็เลยเปลี่ยนเอามาร์ตี้ลงมานั่นเองนะครับ อาการบาดเจ็บของซาลิบาอ่าแล้วก็ไรส์นะครับรวมไปถึงมาร์ติเนลลี่และคาราฟิโอลี่อ้าวมาร์ติเนลลี่ด้วยเหรอ อ่ะคนแรกก่อนแล้วกันนะวิลลี่ครับแหมเขาเรียกเราเขาเรียกเขาเขาสนิทกันละเขาเรียกชื่อเล่นกันละวิลลี่วิลโลมั่งวิลลี่มั่งนะวิลลี่แล้วก็คือวิลเลียมซาลิบานะครับต้องถูกเปลี่ยนออกจาก เกมนะครับหลังจากจบครึ่งแรกนะครับ ส่วนดีแคลนแล้วก็ดีแคนไลท์เนี่ยเดแคนเนี่ยเดแคนไรท์เนี่ยนะครับมีอาการตั้งแต่ครึ่งแรกจังหวะปะทะนะครับส่วนลิชชี่เนี่ยก็ต้องรอดูอาการต่อนะครับส่วนรายละเอียดยังไม่ค่อยรู้แน่ชัดนะครับผมไม่ใช่หมอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่อยากบอกนะครับแต่ผมเองก็ไม่รู้นะครับนะก็เหมือนเดิมผมไม่ใช่หมอ <laughs> นะครับซาลิบานะมีสองสาเหตุครับก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนตัวนะก็คือส่วน เดแคนไรท์เนี่ยเป็นจังหวะปะทะนะแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นน่องหรือเป็น hamstring จุดไหนยังไงกันแน่ครับส่วนมาร์ติเนลลี่ต้องดูอีกทีนึงเขารู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเหมือนมีอะไรตึงๆนะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นกล้ามเนื้อหรือเปล่านะครับอีก สองสาม วันน่าจะอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบนะครับแล้วก็พูดถึงประตูชัยของเอเซ่หน่อยนะครับ มันคือการยิงเหมือนปีที่แล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเขายิงแบบนี้เหมือนที่เขายิงใส่เราเมื่อปีที่แล้วเสาเดิมตรงที่เดิมเลยครับเขามีศักยภาพทำแบบนั้นได้อยู่แล้วครับโดยเฉพาะกับทีมที่ตั้งรับแน่นและแข็งแกร่งในการยืนเต็มกรอบเขตโทษเราต้องการสร้างความปั่นป่วนหรือหาพื้นที่ถึงจะมีโอกาสยิงได้ครับและเขาทำได้ดีมากๆในจังหวะการยิงและการตัดสินใจที่สำคัญ เขาอยู่ที่นั่นมานานมากเขามีความผูกพันกับคริสตัลพาเลซเกมนี้จึงพิเศษมากๆสำหรับเอเซ่นั่นเองนะครับ การต้องเจอกับทีมเก่ามันไม่ง่ายเลยครับและนี่คือสิ่งที่นักเตะระดับท็อปทำได้ครับและเขาคือนักเตะระดับนั้นหวังว่ามันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาและช่วยให้เขาสร้างจังหวะแบบนี้ได้อีกหลายๆครั้งเพราะบางช่วงเวลาแบบนี้แหละครับคือ เหตุการณ์แบบนี้แหละคือการกำหนดทิศทางของฤดูกาลได้เลยนะครับคือเอเซ่เนี่ยนะครับถ้านับ Premierleague นี่คือประตูแรกเลยนะนะครับส่วน ถ้านับทั้งฤดูกาลเนี่ยคือเขายิงกับ อาร์เซนอลมาแล้วในเกมคาราบาวคัพที่เจอพอร์ตเวลนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นประตูเบิกร่องที่ทำให้เขาได้มีสกอร์แรกกับอาร์เซนอลในฐานะที่ยิงใน Premierleague นะครับแล้วก็จะเป็นอะไรที่สร้างความมั่นใจนะครับอ่ะแล้วก็เงยหน้าไปดูคนอื่นๆบ้างนะครับเขาบอกว่าแมนซิตี้แพ้แอสตันวิลล่าเป็นยังไงบ้างนะครับอาร์เตต้าบอกผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมไม่ได้สนใจเลยครับผมมัวแต่ดูเกมของตัวเองครับแต่นี่มนชัยพูดเองนะ อาร์เตต้าพูดแบบนี้บอกผมไม่รู้เลยครับนะผมเพิ่งมารู้หลังจบเกมผมคิดว่านักเตะส่วนใหญ่ก็คงไม่รู้เพราะเราไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ตอนพักครึ่งบางคนรู้จักสตาฟแต่ผมคิดว่ามันเป็นสุดสัปดาห์ที่ดีสำหรับเราโดยเฉพาะเราทำในสิ่งที่เราต้องทำได้สำเร็จนะครับมันเป็นสิ่งที่แสดงเห็นถึงความยากของลีกนี้และการคว้าชัยชนะในแต่ละเกมมันไม่ง่ายเลยนั่นเองนะครับแล้วก็พูดถึงการนำซิตี้ถึงหกแต้มด้วยกันนะครับอาร์เตต้าก็บอกว่าเรามาอยู่ตรงนี้ได้เพราะความสม่ำเสมอเรารู้ว่าทุกเกมมันยากนะครับแล้วก็มันก็ยังเร็วเกินไปเร็วเกินไปที่จะบอกว่าเราจะเป็นแชมป์หรืออะไรแบบนี้นะ ดังนั้นมันไม่ได้มีความหมายอะไรนอกจากเราต้องทำสิ่งที่ดีๆที่กำลังทำอยู่ต่อไปนะครับยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องปรับต้องเพิ่มนะครับโอกาสของเราจะมากขึ้นนะครับนั่นเองนะ แล้วก็ลูกตั้งเตะอีกแล้วนะครับอาร์เตต้าบอกว่า ผมคิดว่ามันไม่สำคัญว่าจะยิงแบบไหนนะครับเพราะทุกประตูมีค่าเท่ากันเราเห็นว่าฟุตบอลทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงมีความแข็งแกร่งทางร่างกายเพิ่มขึ้นมีวิธีการเล่นแบบใหม่ๆทำให้มีประสิทธิภาพในสนามมากขึ้นเกมมันยากขึ้นเพราะทีมต่างๆก็บีบพื้นที่ได้ดีขึ้นดังนั้นหากคุณต้องหาวิธีเพื่อทำประตูในรูปแบบที่หลากหลายนั่นคือสิ่งที่ทุกทีมพยายามจะทำครับอาร์เซนอลก็เป็นทีมที่ได้ประตูจากลูกตั้งเตะมากที่สุดด้วยนะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่ามากแค่ไหนอย่างไรอีกอันนึงที่ผมอยากบอกก็คือนอกจากได้ประตูจากลูกตั้งเตะมากที่สุดแล้วอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีนักฟุตบอลทำประตูได้มากที่สุดหมายถึงจำนวนคนนะไม่ไม่ใช่จำนวนสกอร์นะ ได้ทุกตำแหน่งยกเว้นผู้รักษาประตูนะครับตั้งแต่กองหลังกองหลังนี่นับเป็นเซนเตอร์นับเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาด้วยนะ กองกลางกองกลางตัวรับกองกลาง box to box กองกลางตัวรุกนะครับ กองหน้าปีกซ้ายปีกขวาหน้าเป้านะครับเรียกว่า outfield อ่ะสิบคนน่ะทำได้สิบคนน่ะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ค่อนข้างมีความแตกต่างอย่างที่อาร์เตต้าบอกนะว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าจะได้ประตูแบบไหนอย่างไรแต่มันได้ประตูนะครับแล้วก็ไม่สำคัญด้วยว่าจะเป็นตั้งเตะจะเป็นกองหน้ากองกลางกองหลังนะครับก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนั่นเองนะครับแล้วก็พูดถึงสถานการณ์การลุ้นแชมป์ด้วยนะครับบอกว่า จ่าฝูงเนี่ยเป็นรางวัลที่เราสามารถรักษาความสม่ำเสมอได้แต่ในเกมแม้แต่ในเกมที่ยากๆเนี่ยแต่มันเร็วเกินไปที่จะสรุปตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้มากนอกจากเราต้องทำในสิ่งที่เราควรจะทำต่อไปมีอีกหลายอย่างที่เราต้องพัฒนานั่นเองนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้านะครับผมพาไปดูสถิติที่เกิดขึ้นกันหน่อยกันแล้วกันนะครับเกมนี้มีสถิติที่เกิดขึ้นมากมายก่ายกองนะครับ อาร์เซนอลเก็บได้สิบคะแนนจากสี่นัดหลังสุดครับเมื่อเทียบผลการแข่งขันในโปรแกรมเดียวกันเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วนะครับคือสตาร์ทเก้าเกมฤดูกาลนี้ดูดีกว่านะครับแล้วก็สถิติเกมรับสุดแข็งแกร่งครับอาร์เซนอลนะครับถ้านับร้อยเกมเลยนะครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุด เป็นทีมที่สองที่ทำได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยที่ในร้อยเกมเนี่ยเสียไม่เกินสามประตูในแต่ละเกมนะคือไม่ไม่ไม่โดนถล่มสี่ลูกห้าลูกอะไรแบบนี้นะครับเสียน้อยนะครับและตอนนี้เนี่ยใน เก้าเกมแรกเนี่ยอาร์เซนอลเสียแค่สามประตูด้วยกันนะครับเรียกว่าไปลุ้นสถิติทาบสถิติที่เชลซีเคยทำได้เลยนะครับก็คือการที่ไม่เสียประตูเกินสิบห้าเกมสิบห้าประตูตลอดทั้งฤดูกาลนะครับแล้วก็เทพลูกตั้งเตะครับอาร์เซนอลได้ประตูจากลูกตั้งเตะไปแล้วเก้าลูกครับโดยเกมเมื่อคืนเนี่ยเป็นนัดที่หกติดต่อกันครับที่อาร์เซนอลได้ประตูจากลูกตั้งเตะนะครับโดยที่อาร์เซนอลทำไปแล้วสิบหกประตูครับจากลูกตั้งเตะเก้าลูกนะครับจุดโทษสองลูกนะครับแล้วก็ open play ห้าลูกนะครับคือ open play ในสัดส่วนเนี่ยเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เกมรับอาร์เซนอลสุดแข็งแกร่งครับนะในสามเกมหลังสุดเนี่ยมีคู่แข่งยิงเข้ากรอบได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็งงๆนะว่ามันเข้าตอนไหนวะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเขาว่าเข้าก็เข้านะครับนะก็ทำให้ไม่ได้สร้างสถิตินะครับในการแบบไม่ให้คู่แข่งยิงเข้ากรอบเลยสามเกมติดนะครับแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะครับแล้วก็บทสัมภาษณ์นิดนึงครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บทสัมภาษณ์บทวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์นะครับอ่ากาลาเกอร์ครับออกมาบอกว่ากาเบรียลมากันเยสครับคือนักเตะที่ทรงอิทธิพลที่สุดใน Premierleague โอ้โหเป็นมาเฟียเหรอเนี่ยนะครับใช่แล้วครับผมคิดว่าคุณสามารถโต้แย้งได้เลยครับผมมองว่ากาเบรียลมากันเยสครับถูกมองว่าเป็นนักเตะที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดใน Premierleague ณเวลานี้ครับเมื่อคุณดูจากจำนวนคลีนชีทและสถิติเกมรับของอาร์เซนอลรวมถึงความอันตรายของเขาในลูกตั้งเตะเขามีอิทธิพลต่อเกม มากๆครับนะใครก็ใครก็ตามที่อาจจะเทียบกับฮาแลนด์อะไรอย่างนี้เลยด้วยซ้ำนะครับคืออาจจะมองมองมุมนี้ก็ไปกลับเลยนะคือเขาเป็นกองหลังที่เล่นเกมรับได้ดีแล้วก็เก็บคลีนชีทได้เยอะนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับเป็นกองหลังที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้เยอะด้วยเหมือนกันนะครับก็ก็แต่จะเรียกว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลเลยเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับและด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ครับทำให้ออปต้าครับนะซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับมีการประเมินทำนายผลการแข่งขัน Premierleague ครับ ให้อาร์เซนอลเป็นเต็งหนึ่งครับโดยขยับจาก ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมาเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับว่าอาร์เซนอลจะมีโอกาสคว้าแชมป์ซึ่งเป็นโอ้โห เป็นเป็นโอกาสเป็นเป็นตัวเลขที่สูงมากนะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเกมมันแค่เก้าเกมเท่านั้นเองนะครับแต่ก็เอาละมีความสุขกับการได้เป็นจ่าฝูงกันดีกว่าครับพวกเราอย่าไปคิดมากครับจ่าฝูงไม่ต้องเศร้าจ่าฝูงไม่ต้องเหงาเอิดได้เต็มที่พวกเรานะครับแล้วเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับในเกมการแข่งขันศึกฟุตบอลคาราบาวครับนั่นเองนะก็จะเล่นกันคืนวันพุธนะครับตามเวลาบ้านเราเนี่ยตีสองสี่สิบห้านะครับก็วันนั้นเนี่ยก็จะมีผมมีพ่อป๋องนะครับมีน้องเบลมีน้องไทยมีน้องทอยอะไรพวกเนี้ยนะไปอยู่ที่สนามด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงมีคอนเทนต์มีเนื้อหาสนุกๆมาฝากกันแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง exclusive นี่นั่นนู่นนะครับที่คาราบาวจัดให้แน่นอนนั่นเองนะครับอ่ะคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรครับกับหลังเกมที่อาร์เซนอลชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ นะครับคอมเมนต์มาพวกเราได้เลยนะใครเป็นเซียนก่อนเกมทายว่าจะ หนึ่งศูนย์ ไหมเนี่ยแบบผมเนี่ยผมผมเนี่ยลองคอมเมนต์แสดงตัวกันหน่อยนะครับและคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวที่เรานำเสนอนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับ อย่าลืมติดตามเก่งกันโน่ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ